สปอยล์นิยาย ABO เรื่องรักบำบัด ep ยี่สิบสอง เช้าในโรงพยาบาลยังเงียบอยู่ ไฟทางเดินเป็นสีฟ้าอ่อน เกาชิงยืนกอดอกพิงกำแพง หน้าห้องพักผู้ป่วย พยายามซ่อนสีหน้าอ่อนล้าจากการไม่ได้นอนทั้งคืน เขาเฝ้าดูพี่ชายทั้งคืน แต่จากนอกประตู เมื่อประตูแง้มออก Shen wen lang เดินออกมาช้าๆ ใบหน้าดูอ่อนกว่าเดิมมาก เหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนเช่นกัน แต่แววตาอ่อนโยนจนเกาชิงแทบอยากเข้าไปต่อยให้หายหมั่นไส้ คุณเฝ้าทั้งคืนเลยเหรอ เกาชิงถาม Shen wen lang เงยหน้าเล็กน้อย ตอบแบบไม่ลังเล ใช่ เธอเองก็ไม่ได้นอนเหมือนกันใช่ไหม เกาชิงสะบัดหน้า ไม่อยากให้เขามองออกว่าตัวเองห่วงพี่ชายมากแค่ไหน Shen wen lang ถอนหายใจช้าๆ คล้ายหมดแรงจะปะทะ รอยช้ำจางๆใต้ตาชัดมาก เขาดูอ่อนล้า แต่ไม่ยอมถอย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อแย่งอะไรไปจากเธอ ฉันแค่อยากอยู่ข้างๆเขา ในวันที่เขาต้องการ Shen wen lang กล่าว คำพูดนั้นทำให้เกาชิงกัดฟัน เพราะมันเป็นความจริง แต่เขาก็ยังตอบกลับเสียงแข็ง ฉันไม่ต้องการให้นายเข้าใกล้พี่ชายฉัน เกาชิงพูด Shen wen lang เงียบไป แววตาที่เคยคมกลับสั่นเล็กน้อย ฉันรู้ว่าฉันทำผิดกับเขามาก และเธอก็เกลียดฉันมากด้วย แต่เกาชิง เมื่อคืนเขาให้ฉันอยู่ด้วย Shen wen lang พูด เกาชิงสะอึก เพราะเขาเห็นด้วยตาตอนดันประตูแง้มนิดนึง เมื่อเช้าเห็นพี่ชายซุบอกของ Shen wen lang หลับสนิทเหมือนเด็ก เห็นมือ Shen wen lang ลูบหลังเกาถูเบาๆ ไม่กล้ากระทั่งขยับแรง ภาพนั้นทำให้เกาชิงโมโหมาก แต่ก็เจ็บใจด้วย เขาหลบสายตาก่อนตวัดเสียงต่ำ ก็เพราะพี่ฉันอ่อนแออยู่ เขาเลยเผลอให้คุณเข้าใกล้แบบนั้น แต่พอเขาหายดี นายจะทำให้เขาเจ็บอีก เกาชิงพูดต่อ Shen wen lang ก้าวเข้ามาเพียงครึ่งก้าวไม่ล้ำเส้น แต่ชัดเจน และพูดย้ำว่า ฉันจะไม่ทำ ไม่ทำอีกแล้ว แล้วทำไมฉันจะต้องเชื่อนายด้วยล่ะ เกาชิงยังไม่ยอม Shen wen lang นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆ แต่มั่นคง ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นเกาชิง Shen wen lang ย้ำอีกครั้ง เกาชิงชะงัก เธอกัดฟันแน่น สูดลมหายใจลึก พยายามกั้นไม่ให้เสียงสั่น ฉันจะคอยดู ถ้านายทำพี่ฉันร้องไห้อีก นายจะไม่มีโอกาสครั้งที่สอง เกาชิงขู่เขา Shen wen lang ก้มศีรษะเล็กน้อย เหมือนยอมรับเงื่อนไขนั้นอย่างสัตย์จริง ตกลง Shen wen lang รับคำ เกาชิงมองหน้าเขา มองความเหนื่อย ความกลัว และความรักที่เห็นได้ชัดจนปิดไม่มิด ในที่สุดเกาชิงจำใจถอยให้ก้าวหนึ่ง ไม่ใช่เพราะยอม แต่เพราะพี่ชายกำลังจะไปตรวจอัลตราซาวด์ครั้งแรก และคนเป็นพ่อก็ควรได้ยืนอยู่ตรงนั้น เขาหันหน้าไปอีกทาง แล้วพูดเสียงเบาๆ ครั้งนี้นายเข้าไปด้วยก็ได้ แต่ถ้าทำพี่ฉันเครียดแค่เสี้ยววินาที ฉันจะลากนายออกมา เข้าใจไหม เก้าชิงพูด Shen wen lang ลุกตาสีหน้าโล่งใจอย่างปิดไม่มิด ขอบใจนะเกาชิง เกาชิงไม่ตอบแต่เดินนำเข้าไปในห้องตรวจโดยไม่มองหน้าเขาอีก แต่ในใจลึกๆ เขายอมรับว่าความรักของ Shen wen lang ที่เห็นเมื่อคืน มันหนักแน่นจนยากจะปฏิเสธจริงๆ ภายในห้องตรวจอัลตราซาวด์เก้าโถนอนบนเตียงตรวจ เสื้อถูกยกขึ้นเหนือหน้าท้องเล็กน้อย หน้าท้องเริ่มนูนขึ้น อย่างเห็นได้ชัด Shen wen lang ยืนข้างเตียง แต่ยืนตัวเก่ง เหงื่อซึมมือ เหมือนคนที่ไม่รู้จะจัดวางร่างกายยังไง เพราะความตื่นเต้นกลัวเสียหน้า หมอยิ้มให้ทั้งคู่ พร้อมนะครับ เด็กเริ่มขยับบ่อยแล้วล่ะ เก้าถูพยักหน้าเบาๆ แต่ Shen wen lang แทบจะกลั้นหายใจ เจลเย็นๆถูกป้ายลงบนหน้าท้อง เก้าถูสะดุ้งนิดๆ Shen wen lang ก็ขยับเข้ามาใกล้โดยไม่รู้ตัว เมื่อหัวอัลตราซาวด์แตะลงบนผิว ภาพขาวดำบนจอค่อยๆปรากฏขึ้น จังหวะนั้นเองหัวใจของ Shen wen lang หยุดไปหนึ่งครั้ง ภาพเด็กตัวเล็กๆ กระดิกแขนขาเบาๆอยู่ในท้องเกาถู หมอยิ้ม นี่ครับ ลูกของคุณทั้งคู่ แข็งแรงดีมาก หัวใจเต้นสม่ำเสมอ เสียงหัวใจดังก้อง ตุบตุบตุบผ่านเครื่อง ดังจนเกาถูและหมอรู้สึกได้ว่า Shen wen lang ตัวแข็งทื่อ เกาถูหันมามองหน้าเขา แล้วตกใจเพราะ Shen wen lang กำลังร้องไห้แบบเงียบๆ น้ำตาไหลรินลงข้ามแก้ม โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณเซิน Shen wen lang เอามือปิดปาก สะอื้นนิดๆน้ำตาไหลลงไม่หยุด มืออีกข้างหนึ่งแตะไปที่หน้าท้องของเกาถูอย่างสั่นๆ แล้วพูดว่า เขาคือของจริง นี่คือลูกของเรา ลูกของเราจริงๆ เกาถูนิ่งไป หัวใจบีบแน่นด้วยความรู้สึกหลายอย่าง จนพูดไม่ออก หมอแอบยิ้มแล้วปล่อยให้ทั้งคู่ มีช่วงเวลานั้นตามลำพัง Shen wen lang คุกเข่าลงข้างเตียง ประคองมือของเกาถูไว้ แนบใบหน้าเปียกน้ำตา แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉัน ได้เป็นพ่อของเขา ต่อให้นายจะยังไม่ให้อภัย ฉันจะดูแลพวกนายให้ดีที่สุด ฉันสัญญา Shen wen lang พูดอย่างหนักแน่น เก้าถูหันมามองจอ เห็นลูกตัวเองอีกครั้ง น้ำตาก็เอ่อเหมือนกัน แต่ยิ้มออกมาเบาๆ อย่างน้อยวันนี้คุณก็ได้เจอเขาแล้ว เก้าถูพูด Shen wen lang จับมือนั้นแน่นขึ้น ไม่ใช่แค่เจอแต่ฉัน ฉันจะไม่ยอมให้พวกนายหายไปจากฉันอีกแม้แต่ก้าวเดียว Shen wen lang พูด เก้าถูหน้าแดงนิดๆ หัวใจเต้นแรงและเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ต่อให้ยังกลัวอยู่บ้าง เขาอาจปล่อยให้ Shen wen lang กลับเข้ามาอีกครั้งก็ได้ หลังตรวจอัลตราซาวด์หน้าห้องตรวจ เก้าถูยังจับมุมเสื้อโรงพยาบาลแน่น หลังผ่านขั้นตอนตรวจทั้งหมด สีหน้าเหนื่อยล้า แต่แอบโล่งใจที่ผลออกมาปกติดี Shen wen lang เดินมาประกบข้างอย่างระวัง ไม่ให้สะดุดแม้แต่ก้าวเดียว ประตูห้องตรวจเปิดออก เกาชิงที่รออยู่ด้านนอกเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาแดงๆ เหมือนเพิ่งผ่านการเถียง หรือตีกับตัวเองมาเป็นชั่วโมง Shen wen lang พูด เรากลับกันเถอะ เกาถู นายไม่ควรอยู่ในที่ที่ห่างไกลความเจริญแบบนี้ เกาชิงรีบขวางทันที ฝ่ามือกระแทกกับประตูดังปั้ง นายจะพาพี่ฉันไปไหน เกาชิงพูด Shen wen lang ก็เลยบอกว่า ฉันจะพากลับบ้าน ดูแลเขาให้ดีที่สุด เท่าที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก เกาชิงกัดฟันแน่น นายคิดว่า เกาชิงกัดฟันแน่น เหมือนเกื้อนคำพูดนับพันประโยคลงคอจนปวดหน้าอก นายคิดว่าฉันไม่มีความสามารถพอจะดูแลพี่ชายตัวเองเหรอ Shen wen lang หัวเราะเบาๆ แต่แสนเย็นชา ฉันรู้ว่าเธอทำได้ แต่เธอใช้ฟีโรโมนผ่อนคลายในช่วงตั้งครรภ์ให้กับเกาถูได้ไหมล่ะ เกาชิงสะอึก มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด ฉัน Shen wen lang ทำท่าจะตอบ แต่เกาถูรีบดึงแขน Shen wen lang เบาๆ ทั้งคู่พอก่อน ผมปวดหัว เกาถูพูดเสียงอ่อน ทั้งสองคนเงียบสนิทเหมือนถูกสั่งตาย เกาถูก้มหน้าเล็กน้อยแล้วสูดหายใจ ชิงชิงกลับไปพักก่อนเถอะ ฉันจะไปกับคุณเซิน เกาถูพูด เกาชิงเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจทันที สีหน้าแตกสลายแบบปิดไม่อยู่ พี่ทำไมล่ะ ให้ฉันดูแลก็ได้ ฉันไม่ไว้ใจ เกาถูส่ายหน้าอย่างใจเย็น แต่น้ำเสียงหนักแน่นที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ พี่ไม่เป็นไรจริงๆ เกาถูพูด เกาชิงสูดลมหายใจลึกครั้งหนึ่ง เหมือนรวบรวมแรงสุดท้าย ก่อนพูดคำพูดที่เจ็บที่สุดออกมา ถ้าพี่เลือกที่จะไปกับเขา ฉันจะไม่ขัด เขายกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างหัวเสีย แต่ฉันยังเป็นน้องพี่นะ พี่ต้องโทรบอกฉันทุกวันว่าพี่ยังโอเค สัญญาได้ไหม เกาถูพยักหน้าทันที ดึงเกาชิงเข้ามากอดแน่น อืม สัญญา เกาถูตอบ Shen wen lang หันหน้าไปอีกทาง ซ่อนสีหน้าอ่อนลง ที่ไม่อยากให้ใครเห็น Shen wen lang ค่อยๆประคองแขนเกาถู แต่หันมามองเกาชิงอีกครั้ง ขอบใจ ขอบใจที่มาส่ง ฉันจะดูแลเขาให้ดี ดีกว่าที่เธอคิด Shen wen lang พูด เกาชิงกำหมัด แต่ไม่ตอบอะไร ปล่อยให้ทั้งคู่เดินไกลออกไปจนลับตา หวังว่าคุณจะไม่ทำให้พี่ฉันร้องไห้อีกนะ Shen wen lang เกาชิงพึมพำเบาๆ ภาพสุดท้ายคือ Shen wen lang เอาเสื้อคลุมพาดไหล่เกาถู ดึงเข้ามาในอ้อมแขน เหมือนห่วงที่สุดในโลก แล้วเดินออกจากโรงพยาบาลไปด้วยกัน ณ คฤหาสน์เซินห้องพักที่ถูกจัดใหม่เพื่อต้อนรับว่าที่คุณพ่อ เก้าถูถูกประคองลงบนเตียงอย่างเบามือ Shen wen lang ไม่ยอมให้พยาบาลทำคนเดียว เขายืนอยู่ข้างๆเตียง คอยจับหมอน จัดผ้าห่ม ให้ทุกอย่างเข้าที่เองทั้งหมด เก้าถูมองตาม สายตานิ่งๆ แต่ในใจยังสั่น Shen wen lang รู้เขากำลังเกรงกำลังกลัว กำลังไม่ไว้ใจ แต่ตอนนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยอีกแล้ว Shen wen lang นั่งลงข้างเตียง น้ำเสียงทุ้มต่ำลง ไม่ใช่น้ำเสียงประธานที่คุมทั้งบริษัท แต่เป็นคนที่กำลังกลัวจะเสียคนที่รักที่สุด นายไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้ว เก้าโถอยู่ที่นี่ ฉันจะดูแลนายกับเด็กเอง Shen wen langพูด เกาถูหลบตา มือที่กำลังจับชายเสื้อกำแน่นตัวเกร็งเหมือนพยายามกั้นระยะห่าง Shen wen langมองออก เขาเลื่อนมือไปวางบนหลังมือเกาถูช้าๆ นุ่มมาก เหมือนกลัวว่าคนตรงหน้าจะแตกสลายไปทุกวินาที ฉันรู้ว่าเรื่องวันนั้นทำให้นายเจ็บมาก Shen wen langพูด เกาถูสะดุ้งนิดๆ แต่ยังไม่ตอบ Shen wen langเอ่ยหลังความเงียบยาว ฉันไม่ได้ไล่นายเพราะไม่รัก ไม่ใช่เพราะฉันยังรักอันอี้อยู่ ไม่ได้ไล่เพราะอยากทิ้งนายไปจริงๆ เขาสูดลมหายใจเหมือนกล้าพูดในสิ่งที่เก็บมานาน ครั้งหนึ่งฉันเคยเสียคนสำคัญไปต่อหน้าต่อตา เขาตายเพราะฉัน ฉันไม่อยากให้นายเป็นแบบนั้นอีก เก้าโถเงยหน้าขึ้น ในดวงตานั้นมีความสับสนปนหวั่นไหว Shen wen langพูดช้าๆ ชัดๆ เหมือนคำสารภาพ ฉันไม่ได้กลัวเสียชื่อ ฉันไม่ได้กลัวมีเรื่อง ฉันกลัวเสียนายไป ถ้านายยังอยู่กับฉันต่อ วันหนึ่งอาจเกิดเหตุการณ์เดียวกับอันอี้ ฉันยอมโดนนายเกลียดดีกว่าเห็นนายหายไปจากโลกนี้ น้ำเสียงทุ้มๆแตกนิดๆ เก้าโถสั่นเล็กน้อย เขากลืนน้ำลายฝืนตอบด้วยเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน แต่คุณตัดขาดผมเลย มันโหดร้ายมากนะครับ ไม่แม้แต่จะอธิบายให้ผมฟังเลย Shen wen langยื่นมือแตะขมับของเกาโถ ก้มลง ก้มลงพูดใกล้ๆเหมือนกำลังสาบาน ฉันผิด ผิดหมดทุกอย่าง และฉันจะไม่มีวันทำแบบนั้นอีก ไม่ว่านายจะโกรธ จะเกลียดหรือจะด่าฉัน มือเขาลูบท้องที่เริ่มนูนของเกาโถเบาๆ สายตาอ่อนโยนจนคนมองแทบหายใจไม่เข้า เพราะตอนนี้ฉันไม่ได้มีแค่รักเดียวที่ต้องปกป้อง แต่ฉันมีสองชีวิต เกาถูหน้าแดงนิดๆ แต่ยังตึงๆ Shen wen langยิ้มมุมปากนิดๆ อ่อนโยน แต่หวงจนแทบเก็บไม่อยู่ เขาจ้องเกาถูเหมือนไม่อยากละสายตาแม้เสี้ยววินาที นายคือชีวิตของฉันนะเกาโถ มือยังลูบท้องอย่างทนุถนอม รวมถึงลูกของเราด้วย ช่วงบ่ายหลังกลับถึงคฤหาสน์เซินวันที่สอง Shen wen lang ออกไปรับของใช้ที่สั่งมาเพิ่มให้เกาถู ของเด็ก เสื้อผ้าอบอุ่น อาหารสำหรับคนท้อง เขาบอกว่าจะกลับมาไวที่สุด เกาถูอยู่ในห้องคนเดียว บรรยากาศเงียบเกินไปพอไม่มีใครอยู่ หัวใจที่แข็งไว้ทั้งวันก็อ่อนลงทันที เขานั่งบนเตียง มือจับท้องเบาๆ ความรู้สึกตีกันจนควบคุมไม่ไหว ความกลัว ความโดดเดี่ยว ความเจ็บจากวันนั้น และความอบอุ่นตอน Shen wen lang อุ้มเขากลับ มันปะปนจนหายใจลำบาก น้ำตาเริ่มไหลช้าๆ คุณทำผมกลัวจะตาย เกาถูพึมพำกับตัวเอง เสียงสะอื้นดังขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันนี้ทำเหมือนไม่เคยไล่ผมเลย เขาปิดปากกลัวคนได้ยินสั่น กลัวคนได้ยิน ไหลสั่นแรงขึ้น จนกระทั่งเสียงประตูเปิดดังขึ้นเบาๆ เกาถูสะดุ้งรีบเช็ดน้ำตาแต่ไม่ทัน Shen wen lang ยืนอยู่ที่ประตู กล่องของใช้ในมือเกือบหลุด เพราะภาพตรงหน้าทำให้หัวใจเขาบีบรัดทันที เกาถู น้ำเสียง Shen wen lang แผ่วเหมือนจะขาดใจ เขาวางของแล้วเดินมาช้าๆ ไม่กล้าพุ่งเข้ามากอดทันที กลัวอีกคนตกใจ เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเตียง ใช้หลังมือแตะหางตาที่เปียก เกาถูพยายามหลบแต่ Shen wen lang จับหน้าเบาๆ บังคับให้มองเขา ใครทำให้นายร้องไห้ น้ำเสียงทุ้มต่ำ โกรธชัดเจน เกาถูเม้มปาก น้ำตายิ่งไหล เขาพูดแผ่วมาก คุณ ทั้งหมดก็คือคุณ Shen wen lang เหมือนถูกตบกลางใจ เขาโน้มหน้าลง กอดเอวเกาถูแน่น ซบหน้าลงบนท้องเล็กๆ แบบยอมแพ้ทั้งหมด ฉันขอโทษ ฉันผิดเอง นายอยากร้องเท่าไหร่ก็ได้เลย แต่อย่าร้องคนเดียวอีก ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ที่นี่ เสียงเขาแผ่วจนเหมือนสั่น มือใหญ่ลูบหลังเกาถูช้าๆ เกาถูยกมือขึ้นลังเล ก่อนแตะผมเสิ่นหลังเบาๆ เหมือนใจอ่อน โดยไม่รู้ตัว บรรยากาศอบอุ่นจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ